ไม่พออันนี้รถเราด้วย
อ๋อนี่ไงสะพาน
จะยกล้อแล้ว
ใช่ครับ
เย้
นี่เราไปกัน6 คนเลยนี่หว่า
ใช่ครับ
เข็นได้เพราะลูกเข็นวิ่งสำรวจแบบหมดแล้ว
ถ้าซื้อเอา
ครับ สีรองเท้าเจ็บมากครับตองโอ
แน่นอนพี่โตไปขโมยของใครมาไม่รู้
คุณไปแน่เลย เอาไปเลย
ของคุณโป้ป่ะครับ
นี่ตู้คุณโป้น่าจะตู้คุณโป้พูดติด
โอ้
ติด
หวนลงเม็ด
ตกอย่างนี้ อยากให้มันตกที่บ้านครับ
โอ้โหเสียงผมจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ
เดี๋ยวจะแยกเลี้ยวซ้ายปิด
เสียงฝนเข้าไปเยอะไหมอะ
ไม่ได้ยินนะ
หรอค่อยชั่ว
นิดหน่อยครับนิดหน่อย เลี้ยวซ้ายกันไปเลย
โอ้น้ำมันเราก็เหลือ ไม่ถึงครึ่งถัง
จะพอไหม
ต้องเติม
น่าจะพอปิด
ไม่น่าพอ
ไม่น่าพอ
เอาไปถึงอะแต่ว่าต้องเติม
แล้วเราจะเอาน้ำมันที่ไหนเติมก่อน
เรามีปั๊มแถวแมปนี้ไหมอะ
ดีสุดมีไหม
ปั๊มมันจะลงไปทาง C0 นะครับมีปั๊มอยู่
อะไรครับนี่
อ้าวสวัสดีครับเจ
สวัสดีครับ
โตมาอยู่นี่เหรอครับนี่
ใช่แล้วนี่ตองโอกระบะซิ่ง
เพราะว่า
พจมานมาเป็น ในฐานะพจมาน
เป็นคนป่า
พอพาคนป่าแต่งตัวปุ๊บคนป่าเอาชุดซันตาคลอสไปใส่เลย แถมไปชุดซันตาคลอสตู้ใครก็ไม่รู้ด้วย
ก็ถ้าตู้ใครชุดซานต้าหายไปก็ตองโอ
ก็นั่นแหละ
เอาไปเลย
เริ่มเลย
ยังไม่พูดเลยตองโอทำแล้ว
ไม่เป็นไรตองโอถือวิสาสะขโมยของคนบ้านเดียวกัน
เพราะว่าเราไม่เคยใส่ตู้ส่วนตัวเลย
ผมจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ
เข้าไปก็คอนเทนต์แล้ว
พี่เจไม่เล่นเหรอ
อยากเล่นเหมือนกันจ้า
เป็นลัดเข้าไปตรงสะพานเลยไหม
ไม่ครับอันนี้มันลอดใต้สะพานครับต้องไปทางซ้ายเนี่ยนะครับถูกแล้ว มันไม่ใช่ทางลัดถูกต้องมันเป็นทางลอดใต้สะพาน ถ้าจะขึ้นสะพานต้องมาทางนี้
ยังไม่เชื่อมเน็ตเลยจะเข้าได้
พี่ต้องรอพี่ถ้าคอมระเบิดก็แค่นั้นแหละ
ก็ เล่นได้ก็ เล่นได้ก็ขับมา
ฉันว่าแล้ววันนี้ต้องโอไปไหนอ๋อ
เข้ามาที่นี่รู้เลย
ในโหล
ว่าอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวโตไปเล่นโอเวอร์ดึกๆหรือไม่ก็ทำฟาร์ม
ว่าไม่อะไรพี่อยากรู้เฉยเข้ามาแซวเล่น
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วปกติจะมีเด็กหัวเกรียนอยู่ในดิสตลอดเวลา
อุ้ยบูลลี่
จะถึงจะถึง
นะต้องโอ
โอมาปุ๊บโอเคตองโอมาปุ๊บติดปั๊บลงรถไม่ได้ปั๊บ
เออ
เห็นไหมเกลือพี่
โดนเกมเล่น โอ้พี่ความสามารถพิเศษอิจฉาละสิทำไม่ได้
เออเดี๋ยวผมไปดูลูกไก่หน่อยนะครับฝนมันตก
ได้ครับ
ครับ
นี่คุย นี่ติดต่อแอดมินจนสนิทกันแล้วมั้งเนี่ย
ติดต่อบ่อยเจอบั๊กบ่อยด้วยอะเรา
เจอเกินไป
แอดมินมาเก็บปืนมางมปืน MP5 พี่ให้อยู่ MP5 ตกฉาก
เจอทุกรอบอะ เจอ3รอบแล้วมั้งแอดมินเจอตก map
เมื่อวานก็มารอบ
เวลาพูดอ่ะ
ตก map ปืนบ้างแล้วก็เนี่ยล่าสุดโอเคโอเค
จอดรอบนอกบังเกอร์ก่อน
จอดก่อน
แล้วมึงกดอยู่ไหนเงี้ย
เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์ก่อน
ยังไงก็ไม่ติดอ่ะ
ไกลปะ
อันนี้ไกลนะ
อ๋อคือมา6คนนี่คือไม่กลัวคนเลยใช่ไหม
ไม่จอดให้ผมลงไปดูลาดราวหน่อยก็ดีเพราะว่าเราจะไม่อยากยิงกับเพื่อนบ้านเรา
ใช่เผื่อมีให้ลุงเคนเคลียร์
เจรจาก่อน
ลุงเคนเราลง
ค่อยคุย
ลุงเคนมา
ดู
เดี๋ยวเอาไปจอดไว้ไกลๆหน่อยนะ
จอดซุกอยู่ตรงนี้ได้ไหมต้นไม้เยอะอยู่
แล้วสร้าง
ได้
tower เป็นดูบูปินบอกทาง
เดี๋ยวพี่เราจะโอนด้วย
พี่อาร์ต stream ให้น้องหน่อย
เนี่ยหลังเนินนี้แล้วกัน
ได้
พี่ต้องทำอะไรอ่ะพี่
เปล่า พี่
ต้องเปิด
เอาไม้มาทำไมเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันติดมือมา
เรา pickaxe อะ
ไม่รู้อ่ะโยนทิ้งไปแล้วอ่ะ
เรียบร้อย
เยี่ยมเลยตาโอ
เรายังไม่เห็นเลยนะประตูยังปิด
เราอยากรู้มันฟาดแล้วมันเจ็บไหมตอนขอ
พี่ออฟ
พี่อาร์ตตาโออยู่ไหนพี่
ตามพี่มาตามพี่มา
คุณอาร์ตตรงประตูนั้นปิดหรือเปิดวะ
อ๋อนั่นไงตองโอเห็นแล้วชื่อ
ประตูนั้นอะปิดหรือเปิด
ตองโอเอาเก็บก่อนกดเลขหนึ่งกดเลขหนึ่งปะเลขหนึ่งหรือเลขสองอะ
ไม่รู้
เฮ้ยบาแลก
ลองกดดู
บาแลกจะเปิดผมขอด่วนคุณจะชัวร์
ใช่บาแลกเปิด
ก้มไงอ่ะ
เปิดลงรถเปิดครับน่าจะมีคนมา
อ๋อกดสี
ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่
alert ครับ alert alert เตรียมตัวครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็นภาระให้ทุกคนไม่ต้องห่วง
ตองโอลูกไม่ได้นะลูกจังหวะเขาบู๊อ่ะ
ได้ทำไมจะไม่ได้โหเรามาดูผู้มีประสบการณ์
พี่ตองโอต้องเป็นบอดี้นั่นแล้วตัวนั้นระเบิดอ่ะ เตอร์
เขาน่าจะฟาร์มกันหมดแล้วมั้ง
บังเกอร์เปิดปะ
เนี่ยผมกำลังวิ่งมาดูเนี่ย
เอามาเลยฟาดพี่ว่ามันจะเจ็บ
กว่าจะวิ่งเข้าไปถึง
บังเกอร์ปิดบังเกอร์ปิดงั้น
เขาอาจจะปิดฟาร์มหรือเปล่า
คุณเปรี้ยวระวังหลังให้ผมเดี๋ยวผมไปเช็คประตูด้านหน้าเดี๋ยวผมไปวิ่ง
ไปเช็ค hatch ไปเช็ค hatch ประตูหน้าเปิดประตูหน้าเปิดคุณนัทประตูหน้าทางเข้าอ่ะทางเข้าบังเกอร์อ่ะเปิด ประตูรถอ่ะ คุณอาร์ตเช็คให้ที่ไหน hatch อะ
เดี๋ยวผมไปเช็ค hatch
เดี๋ยวผมจะย้าย move ไปทางคุณอาร์ตนะ
โอเค
ไอประตูทางออกด้านหลังยังไม่เปิดนะ
hatch อะนะ
ใช่ใช่
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
barrack ปิดครับ อาจจะปิดฟาร์มหรือเปล่า
แต่
คุณเปรี้ยวเดี๋ยวผมจะเคลียร์ barrack นะ
มาเดี๋ยวเข้าไปด้วยเข้าซ้ายเข้าขวา
โอเคครับ เช็คของเอ้ยของยังเยอะอยู่เลยกระสุน shotgun เอ้ย hiking
ไม้มันมี damage ไหมอะ
มีนะ
ถ้าฟาดมันก็แรงอยู่นะ
โอเค
คุณอาร์ตเข้าคุณอาร์ตเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เปิดแล้ว
เคลียร์เคลียร์
โล่งเคลียร์ครับ
มีซอมบี้เกิดข้างล่างด้วย
ผมว่านะ มันเข้าแล้วมันออกมันไม่ได้ปิด
มันน่าจะไปมันน่าจะไปแล้วแหละ
มีกระเป๋า hiking backpack อยู่ด้านนอก โอ้โห ทีนี้เราเจอ hiking backpack เยอะเลย กระเป๋าใหญ่สุดในเกม
มีใครตัวว่าง
ฮัลโหลผมกลับมาแล้ว
มีใครตัวว่างบ้างมาเอา hiking หน่อย
อยู่ตรงไหนกันครับ
backpack ครับ
อยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน
ผมเห็นละ
ต้องไม่ต้องเก็บทุกอย่างที่เห็นก็ได้นะ
พี่ตองอยากรู้ไหมมันมี damage ไหมอะ
มีทุกอันแหละ
ลองฟาดพี่ได้เปล่า
กล่องซ้อนกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อรู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
มีคน AFK
ว่าเหนื่อยกว่าการเล่นเกมนี้ก็คือดูแลตองโอนี่แหละพี่
จุด22ได้เวนอยากรู้ใช่ป่ะอ่ะได้ตีทีหนึ่งนะ
ไหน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 
22ติดไปแล้วก็วางเล่น
ตอบเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เจ้าของไร้สาระ
พอใจแล้วนะ
พอใจแล้วพอใจแล้ว
ตั้งใจเล่นให้ดีด้วย เดี๋ยวขอพัดแผนแป๊บ
ใส่ชุดตามซาต้าอยู่คนเดียว
คุณเล่นลุงเคนเราลงบังเกอร์สองคนไปก่อนเคลียร์
งั้นเอางี้เราหิ้วไฮเราถือ hiking ลงบังเกอร์
แล้วใครก็ได้เก็บกระเป๋าที่ผมถือไปอันหนึ่ง
คุณออฟมา
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมไม่ชอบ hiking
โอ้โหคนเยอะ
จริงๆผมก็ไม่ชอบ hiking นะ แต่ว่าแบบ
ผมชอบกระเป๋าที่ผมใช้มากกว่าแป๊บนึงขอฉี่แป๊บหมายถึงฉี่ในเกมนะ
โอ้โหลูกหาบในตำนาน
มาแล้วลูกหาบ master มาแล้วจ้า
ฉี่แป๊บ
ผมชอบ assault backpack มากกว่าเหมือนกัน
นี่
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง
กี้
ฝนตก
ให้หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงเข้ามา toxic ในนี้ไม่ได้นะกอกี้นะไม่ใช่ดิสไม่ใช่ดิสเรา
กระสุนลูกซองเก็บไว้ช็อตเนี่ย
คุณอาร์ตอยู่ไหน
ครับ
ผมอยู่นี่สวัสดี
มาลงบังลงบัง
เดี๋ยว
เองเล่นอะไรอ่ะ
คนอื่น
ยังไม่ได้เล่นให้คุณกิรัน
อ้าวสวัสดีครับน้อง
ตีมังเกลือกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราไปเคลียร์บังเกอร์กัน
จะวิ่งไปด้วยกันไหม
เกมภาพสวยนะพี่
ไปบังเกอร์กันเถิดว่าแต่อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
สวยเลยนี่
ไปด้วยไปด้วย
พี่อาร์ตที่ภาพโลนะเว้ยเก่ง
นี่คือโลนะครับ
ภาพโลก็ถือว่ากินสเปคอยู่เนี่ย
อยากเห็น epic ไหม
ใครจะปรับอ่ะ
ไปดูภาพ epic ตอนแบบเขาปรับทุกอย่างภาพสวยมาก
อันนี้ค่อยๆไปนะครับ เราต้องตามหลัง
อ๋อเดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้มันเปิดอยู่แล้วครับมันไม่ใช่ว่ามีคนเปิด
อ๋อ
ลุงเปิดเลยลุงเปิดเลยเปิดเลย ลุงเคลียร์ซ้ายเดี๋ยวผมเคลียร์ขวา
ใครมี night vision ตามใครมี night vision มากับผมได้ใคร
แล้ว ตองโออยู่ใกล้ๆพี่เข้าไว้ครับเพราะว่า เราไม่ใช่สายบู
เคลียร์
วันนี้เรามาเยอะ
ต้องโอเล่นอยู่ปะเนี่ย
ต้องโอเล่นกับพวกพี่เขาอยู่ ต้องบอกว่าต้องเป็นภาระพวกพี่เขาอยู่
ใช่ใช่ใช่
ยิงเลยยิงเลย
อันนี้คืออะไร
ดูลำเรานอกใช่ไหม
อันนี้คือแบบเหมือนฟาร์ม
โอ้ยอะไร
ตองโอถอยมาตองโอถอยมา
ซอมบี้เหรอ
ตองโอมาตองโอ
เออ
ตองโอ ตองโอจะใช้ไม้ดูไม้ตีมันไม่ได้
ตองโอตีแล้วถอยหลัง
โอ้ย
ตองโอเป็นแท้งไงพี่ตีต้องเข้าหา
แป๊บนึงเดี๋ยวจัดการให้
ทุกคนระวัง
ไม้มันก็แรงอยู่นะ
เจ็บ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 
โอ้เยอะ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 
เยอะถอยก่อนถอยก่อนตองโอมาหน้าประตูก่อน
หลบหลบตองโอถอยไปเลยถอยไปถอยไปไกล
ถอยมาเลยถอยมาเลยเดี๋ยวผมเอา shotgun
ปินทางนี้หน่อย
ไม่ได้ลงไป <laughs> อยู่ข้างบน
เนี่ยก็อยู่ข้างนอกนี่แหละ
อ้าวเหรอ
ซอมบี้เป็นเยอะ ตองโอตีแล้วถอยอะตีทิ้งแล้วถอยหลัง
ปืน
เนี่ย อย่าตีชนกัน
ตองโอใช่ไหม เอาไม้ไปหวดกับซอมบี้สุดยอดเลยลูก
ตองโอบอก50,000เลย
สวย
มันไม่อยู่
ระวังนะระวังคนได้ยินนะ ไปรีบเคลียร์ก่อน
รูเอาถอย
มันลาวไปแล้วแหละไม่เป็นไร
ไม้เดียวก็เอาอะครับ
ยิงไม่ได้มันจะโดน
โอ้ยสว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 ย สวยสวย
ใครบาดเจ็บเอาผ้าพันคอไม่ได้เอาผ้าพันคอมากางเกงใน
ไม่เป็นไรผมมีแหลกอยู่
ไอ้งั้นผมขอจะได้ไม่ต้องหากางเกงใน
มาเอาแป๊บนึงเดี๋ยวผมพันแผลของผมก่อน
ไอโดนตีก็ไอ้นี่
คุณอาร์ตที่ผมข้างๆผมมาเอาเลย
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับโอเคแผล
เอาที่ไปถือไป
ไม่เอาโตชอบใช้ไม้
ก็เนี่ยไม้เบสบอล
ไหน
นี่ไง
เห็นไหม
มันดื้อจริงไอ้คนนี้
ผมใช้ไม้
มันฟาดเท่กว่า
เหมือนกันแหละเอาไม้ที่หลังออกเก่งกะ
ไม่เอาเท่
เรียบร้อยผมว่าแล้วเหนื่อยกว่าเยอะ
ทางปืนนะครับ
อย่าวิ่งตัดหน้าปืนนะ
อย่าวิ่งตัดทางปืนเด็ดขาด
ใครเอากระสุนลูกซองมา เมื่อกี้ใครใช้ลูกซองวะเปรี้ยวปะ
ใช่ใช่คุณมีอาร์ตมีคุณอาร์ตกับผมมาใช้ลูกซอง
เอาไปคนละสี เอาสีเขียวไป
ตาฟาด
เฮ้ยใครตีเรา
โอ้ยช่วยไม่ต่อขอโทษ
สุดท้ายตีกันเอง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฟาดก่อน
คุณต้องพี่เลี้ยงเด็กที
toxic
เฮ้ยมีเชือกเยอะ
ต้องโออยู่ใกล้ๆพี่เขาไว้ครับ เพราะว่าพี่จะเป็นแนวหลัง
มีเชือกเยอะเอาเชือกกลับบ้านแล้วก็เดินนะ
ได้เก็บเลยเปรี้ยว
ผมเต็มอ่ะ
โอ้โห
ผม
ที่หาย
จะ save คนอื่น
ต้องขอโทษ
ได้ยินเสียงซอมบี้
โอเคครับเรา stack up แถวๆนี้ครับ
ฮะ
แลกกัน
ตองโอตายมันจะเป็นไร
ไม่เลยเพื่อน
ตาง MP5 เอาหมด
เดี๋ยวคุณอ๊อฟฝากนี่นะครับ
ได้ครับผมส่งมาเลย
ส่งมาเลย
ไม่ฟิน
เอาไปเลย ข้างในห้องนี้มีซอมบี้ห้องซ้ายคุณอาร์ต
โอเคครับเราจะเคลียร์ทีละห้องนะ
ที่เหลือให้
ไอ้ทีมัสครับเอาไว้เป็น
มาเดี๋ยวถือคาร์เลมบิดแล้ว
ตองว่าตองฟาดไม่โดนซอมบี้อะตองว่าตองฟาดโดนเพื่อนนี่แหละ
ตอนง้างอะตองโอวิ่งไปหามันนะพอตีเสร็จแล้วตองโอก็ถอยหลัง
คุณต้องอยากจะตัดห้องนี้นะเดี๋ยวพวกผมจะเคลียร์กัน
ออกก่อนนะถอยนะเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
ได้ครับได้
ไม่มีว่ะเห็นปะเคลียร์
ผมขอลองสะเดอกคอหน่อยนะ
ไป
ได้
ไปห้องนี้ safe
ขอตู้ดิน
นี่ซอมบี้อยู่ห้องนี้
คุณอาร์ตไป ห้องนี้ มานะ
อยากลองฟาดอะ damage มันแรงไหม
โอเค
เอานะ1 2เปิด
เคลียร์ครับ
เคลียร์หนึ่งห้องห้องนู้นดิคุณอาร์ตกันอะประตูน่ะ
ผมเตรียมผมเปิดแล้วผมถอยแล้วยิงนะ3 2
ถอยตรงๆมาเลยถอยตรงๆมาเลย
lockpick อันแรกดีใจจัง
เคลียร์
เอามาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยกระเป๋าหายไปไหนอ่ะ
ห้องนี้
อยู่ที่มือข้างล่างหรือเปล่าครับที่พื้นหรือเปล่า
คุณอาร์ตถอยซ้าย
เอามันงานได้ด้วยเหรอ
เอ้ยกระเป๋าลูกค้าผมหาย
เคลียร์
พวกลูก
น้องโอทำอะไรวะนะ
ดี
เฮ้ยต้องโอพี่เอง
เฮ้ยห้องนี้มาเอาหน่อยคุณอาเอ้ยคุณออฟลูกหาบมาเร็วของเยอะ
ได้ครับได้
เป็นภาระให้
ของเยอะของเยอะของเยอะมากมาเอาเลย
คุณเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
พี่มีการลง
มาเข้ามา
ได้ครับผม
เปล่าบังเกอร์ธรรมดา
พี่ถ้าเกมมันเล่นง่ายเกินไปเดี๋ยวตองโอมาเป็นภาระให้
อ่ะนี่ของ
ลงแฮชแล้วครับ
จำเลยครับ
ปิดประตูก่อน
ตรงนี้เป็นทางออกนะครับคือลงแฮช
เอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาออกไปก่อน ออกไปก่อน ขอทำงานแป๊บเลย
เดี๋ยวตองโออยู่
งั้นเดี๋ยวผมไปขันอีกห้องหนึ่งก่อน
ได้เดี๋ยวผมเรียกคุณออฟมาเก็บนะ
ได้ครับผม
ผมจะเคลียร์
ไม่ได้หรอ
ตัวล็อกใหญ่ด้านหน้านะอีกอันหนึ่งนะอันนี้เปิดได้นะ
เปิดกด F มาเปิด
กด F เปิดปิดประตูครับตองโอเดี๋ยวผมรอคุณเปรี้ยวมาพร้อมกันมีคนเยอะเราต้องเคลียร์หลายคน
ไอ้ยาขันได้แล้วดีใจ
ต้องมีแก้วน้ำ
0.45มาเอา
แล้วบอกนะครับ
แป๊บนึงก็นึงขายไข่อยู่
โอเค
ไปแล้ว ตองโอ้ในกระเป๋ามีที่ว่างป่ะ
มี
มีใช่ป่ะ
มี
งั้นฝากนี่ใส่กระเป๋า กดแท็บแล้วลากใส่กระเป๋าอ่ะ
ไหน
ที่พื้นอ่ะกระเป๋าอ่ะกระเป๋าที่พื้นเห็นปะกดแท็บดู แล้วลากใส่กระเป๋า
ผมหมด10ไข่แล้วอ่ะ
คุณออฟมานี่มาเอามานี่
ได้ครับผม
เก็บไปยัง
ลากไม่ได้
ลูกหา
มาเก็บของที่ห้องมาเก็บของที่ห้อง
ฮะ
เดี๋ยวตองทิ้งของก่อน
ไม่เป็นไรพี่เก็บเองงั้นอ่ะ
คุณออฟเอา lockpick ไปขายเล่นไป
ตามมา
อ๋อครับผม
แล้วก็แป๊บนึง อ่ะแล้วก็เกาะอันนี้กล่องนี้ไปด้วยไปทำ pick lock
81 Barrett
งั้นผมไม่ขายแล้วนะงั้นผมจะไปกับลุงเคนละ
ครับผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะ
ห้องนี้เคลียร์ยัง
สาม
แป๊บนึง
อะไรนะปิด
โอเคคุณอาร์ตอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งไหนมา
3 2
ซ้ายเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์โล่งครับ
โอเค รูท
แก๊งลูกหาบทยอยเข้ามาได้เลย ถ้ากระเป๋าเต็มแล้วมียังแต่ยังมือยังว่าง
มี backpack อันนึงมาเอาด้วย
ผมมี hiking backpack อยู่กับตัวอันนึงโอเคอันนี้ห้อง kill box
มีกระสุนเพียบเลยมาเอาเดี๋ยวผมวางกับพื้นไว้ให้นะ
เนี่ยต้องเอาหมวกนี้ไปใส่
ไหนพี่อยู่ไหน
เดินมั่วชิบหาย
อะไร
หมวกที่พื้น
ตรงนี้มี lockpick
ไม่เอาหมวกปาตาคอมันเทพกว่า
ไม่มันใส่มันป้องกันได้
แต่อันนี้มันเทพกว่า
เขาเอาไปใส่กระเป๋าก่อน
เน้นแฟชั่นเน้นแฟชั่น
ของนี่
เฮ้ย smoke grenade
โอ้ยมันกระตุก
แล้วเอาหมวกซันตาคลอสเก็บใส่กระเป๋าไปก่อน
ศูนย์
ตอนนี้ผมกำลังเดินตาม ทุกท่านไป
โอเคได้ ลุงเคนทำอะไรลุงเคน
ลุงเคน
โอ้โห
มี car repair มี car repair kit มาเอาหน่อย
ฝากเคนลูกหาบอีกคนด้วยครับ
ผมไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่ผมเอากระเป๋าเก็บไปแล้วไอ้ตองโออย่าตีพี่
มี weapon
ไม่ตี
ตรงนี้มีของดีตรงที่ผมยืนนะมาเอาตรงที่ผมยืน
ได้ครับผม
ของดี
โอ้โหเยี่ยมยอด
วิ่งมาแถวนี้วิ่งมาแถวนี้เก็บของ
เอามาดิ เอา
ใครมองไม่เห็นได้เลยตามอัธยาศัย
ขี้เกียจเดิน
ห้องนี้เปิดได้ปะ
Tactical Jacket ฝากไปด้วยครับแล้วก็มี Hiking Backpack อีกอันนึง
เอาว่าเดินลงไป
ห้อง kill box
Hiking backpack อีกใบแล้วเหรอ
ไม่ของคุณออฟวางไว้หรือเปล่า
ไม่ผมเอามาไง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไอ้นี่
ใครมือว่างถือกลับไป
อุ้ยไม่มันเป็นสองใบอะ
เราต้องการลูกหาบมากกว่าหนึ่งแล้วครับตอนนี้ คุณต้องจะต้องเป็นลูกหาบเบอร์2แล้วครับ
มันต้องเป็นอยู่
ตอนนี้
ลุงเคนเราจะไปเคลียร์ด้านล่างไหมเอ้ยด้านบนปะ
ด้านบนใช่ครับอีกจุดหนึ่งครับแต่ว่าห้อง
ยัง
ลุงไม่เข้านะครับเพราะว่ามันไม่ มีคุณเท่าไหร่
เออ
เฮ้ย
จุดนึงครับนี่ครับ
แป๊บนึงนะผมอยู่ห้องบนอยู่
ผมจุด flare นะ
จุดได้จุดได้
จุดได้ไม่มีปัญหา
คุณเปรี้ยวอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เปรี้ยวมันมีห้องตรงนี้อีกอันนึงเป็นประตูใหญ่เลย
โอเคเดี๋ยวไปแป๊บนึง
เสียงซอมบี้เต็มเลย
ตามเปรี้ยวมา
อยู่ไหน
อ๋อคิวบ็อก
โอเค
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ห้องนี้ห้องน้ำไม่ต้องไปละ
ห้องน้ำปิดไปครับมีมักจะมีซอมบี้
กำลังตามลุงเคนไปนะ
ใครตามหลังเรามาวะเนี่ย
ข้างบนนี้มีซอมบี้
ตองเองตองเอง
ตรงนี้ทางตัน
ข้างบนมีซอมบี้ไม่ต้องไปตามผมมาตรงนี้มีอีกห้องนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ อ่ะกระติกน้ำกระติกน้ำฝากเก็บทีถ้ามีที่ถ้ามีช่องว่าง อาจจะไม่มีโอเคไปดีกว่า ไหนลุงเคน มากลับมากลับมากลับมา
ถือน้ำ
ระวังหลงนะตรงนั้น
กินน้ำอยู่
ก็ตอนนี้วุ่นวายจัดอะ
น้องโอมานี่มาทางนี้ครับผม
ผมไม่ต้องห่วง
ตรงไหนคุณอาร์ตจะต้องไปต่อ
ข้างบนมีอะไรไม่ปิด
ไม่มี
มีอะไรใช่
ซ้ายเคลียร์
ขวาเกียร์ครับ
รื้อเลยรื้อเลย นี่ห้องน้
แม็ก M1911
โอ้ผมกลัวไฟดับมากเลยอ่ะ
น้ำไม่ลึก
ำ MRE ขอกินเลยเอ้ย MRE ใครเอาปะ
กินได้เลยครับ
กินก่อนเลยได้
ผมมีสล็อตว่างอยู่
งั้นเรากินก่อนนะ ไปเช็คอีกแล้ว
ว่าฮาร์โมนิก้าแต่ประตูเอากลับไปแล้วกัน หมวก ไอ้ชูริเคน
ไปเช็คเยอะอะ
ลุงเคนอยู่ไหน
ดูเนี่ย
ห้องนี้มีอะไรไหม
มันเป็นห้องที่อาจจะมีพวกยาพวกอะไรครับแต่ผมไม่เข้าไปเรื้อ
เช็ค เดี๋ยวรื้อให้ มีน้ำ ใครหิวน้ำกินเลย
ครับ
เยอะ น้ำเยอะมากเลยอะ
เตือนด้วยนะว่าผมวางกระเป๋าอยู่
โอเค ห้องผ่าตัดมีถังน้ำมันด้วยเหรอ
ใช่ผมเจอถังน้ำมันเดี๋ยวผมถือขึ้นไปเอง
ถ้ามีถังน้ำมันเราต้องการลูกหาบคนที่3แล้วล่ะ
แปลงร่างลูกหาเอง
เฮ้ยแล้วหน่วย Enforce มันไม่มีคุณ ให้ผม Enforce เหรอ
ต้องให้โอ แบกอะนั่งนั้นอะ
ตองโอ
ถือให้หน่อย
มือครับ
แน่เหรอ
ใช่เอาใส่มือ ถือขึ้นมือ โอเคถือไว้
ดีดีดีเป็นไง
เราต้องเป็น enforcer กันก่อน
เตรียม
enforcer
นี่มีซอมบี้เลยตองโอฝ่ายหยิบไม้มา
โอ้
หยิบมาไม้นั้นนะ
อยากเจอ
ไม้แม่งอย่างกับไม้จิ้ม
อุ้ยแรงอะบุรี่อ่ะพี่
ตามมาเจ้าพวกลูกหาบ
เราลงล่างปะลงล่างไปยัง
ลงล่างไปแล้วครับ
มีใครพาออกไปเก็บของก่อนไหมครับผม
ไปแฮดไปแฮดไปแฮด คุณเกณฑ์ไปแฮด
นี่ไงมันใช้ถังน้ำมันฟาดก็ได้นี่ไง
วิ่งไปหาปินเลยก็ได้
ผมมานี่คือ
ได้ครับงั้นผมจะไปเก็บของก่อน
เก็บของต้องแฮดกันแล้วใช่ไหม
เก็บหมดแล้ว
เรารู้ของหมดแล้วนี่
อ๋อ
เรารู้หมดแล้ว
เป็นครั้งแรกที่ถือว่าไม่เร็วเท่าไหร่แต่ก็เร็วอยู่นะที่ฟาดพี่ออฟอ่ะ
เนื้ออะไรเหรอ
เราอยู่ทางนี้ไม่ใช่รถอ่ะ
ใช่ตัวปินอยู่ไหนวะอ๋ออยู่บนเฝ้าร
ถเราอยู่ฝั่งนู้นรถเราอยู่ข้างหลังบังเกอร์
ครับผม
แต่จำไม่ได้ว่าตรงไหนตามคุณปินไป
ไอ้นี่ต้องลงไปอีกรอบไหม
ไม่น่าต้องลงแล้วหมดแล้วอ่ะ
ได้ผมปิดท้าย
ไปบังเกอร์ต่อไปเลยไหม
ไปกระจายเก็บก่อนนะเพราะเดี๋ยวยังไงต้องเติมน้ำมันรถด้วย
เอาของกลับบ้านก่อนแล้วไปต่อ
กลับบ้านก่อนก็ได้ครับ แล้วผมอาจจะไปอยู่บ้านเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยผมกลัวไฟดับ
นายต้องถอดตัวว่ะ เอ้ยตองโอเป็นครั้งแรกที่ไม่เร็วครับ แต่วันหลังจะไปฟาดพี่ออฟนะ
เราต้องหาลูก
ไม่ได้ฟาดแค่พี่ออฟ
แย่แล้วอ่ะ
ไม่เร็วแต่ชั่วเลย
ผมกดผมค้างอะครับ
เออค้างเหมือนกันค้างเหมือนกัน
ก็ค้าง
อ๋อ
เซิร์ฟได้ไหมที่เซิร์ฟ
รอก่อน
ใจเย็นใจเย็นเราถือปืนจ่อหลังนายอยู่
พี่โตไม่ได้ฟาดแค่พี่ออฟ
งั้นเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ค้างซะงั้น โอ้โห